สวัสดีครับ เอ เอส พี พาทุกท่านมาที่ศุลกากรลาดกระบัง ห้าสิบสี่ นะครับ มาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขัน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ ไทยลีก สอง นะครับ matchday ที่ สามสิบ เป็นการพบกันระหว่างคัสตอมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิสรุตมียำลุงและคุณวันก้าขวัญแก้วรับหน้าที่บรรยายครับ จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ เป็นคัสตอมยูไนเต็ด เขี่ยบอลก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวา
ร้อยสิบแชมเปี้ยนชิพก็จบวันนี้นี่ ตารางคะแนนนี่สำคัญอ้าวแล้วลูกนี้หลุดมาพักอกดูตามซาลินไหลออกนูรุนยิงเสาแรกแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นจังหวะยิงครั้งแรกเลยนะครับของทางคัสตอมยูไนเต็ดครับแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ
ดูภาพช้าจังหวะ กุเวย่าครับ ให้กับไดซุเอะซากอิหยอดเข้ามาลูกนี้ กุสตาฟเหมือนจะเงื้อง่าราคาแพงแล้วจ่ายให้กับดูรูนกดเปียงเดียวเข้าไปครับโอ้โห
คือมันมีมุมเดียวนะครับที่จะยิงแล้วมีโอกาสได้เป็นประตูครับเพราะว่าทางไซมอนปอนคานิแฮมก็ยืนปิดมุมไว้แล้วเนี่ย มันเหลือเสาแรกเสาเดียว
ให้กับจิตปัญญา เปลี่ยนออกขวามาที่ฟิลสันครับ ฟิลสันคืนเพชรรัตน์จ่ายต่อฟิลสันให้ตรงกลางแล้ววิชิตชัยเข้าซ้าย ยิงโดนบล็อกไปหน่อยครับ
มาดูภาพช้านะครับวันนี้แทงมาให้ฟิลิสันเปิดจังหวะแรกเลย ม้วนเข้าหาซ้ายแล้วยิงแต่ว่าเนี่ยครับขวดมาแล้วไม่เต็มมีตัวมาบีบพอดีครับ
แล้ววิ่งต่อผู้สินให้เล่นต่อครับออกกองมันกระชากทางซ้าย มีนูรูนอยู่เสาไกลออกกองมันให้มาแล้วพลิกมาลูกนี้กุสตาฟเข้าขวาแม่มันแป๊กไปหน่อยครับ แม่จะให้ยาวไม่ได้ครับจิตปัญญา ถีบช่องมาแล้วพลิกณัฐภูมิมายา ยิงลูกนี้เข้าหน้าต่างครับแม่
ไปเข้ามุมข้าง เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับวิ่งไล่ลายแล้วหลุด ตัวประกบแล้วด้วยแล้วซัดเต็มข้อเลยครับมีมุมยิงแล้วครับ ก็ถือว่า ตัดสินใจดีนะครับนี้มีโอกาสส่องมีมุมด้วยแต่ยิงแต่ว่าแหม่มัน
ยัดขวามาถึงนูรูนกลับมาแล้วครับ นูรูนให้ตรงกลาง เปิดลูกนี้ต่อมาถึงนูรูนสปีดแล้วดึงเข้าซ้ายนูรูนหมุนไปขวาอีกครั้งหนึ่งแม่โยกหลอกนูรูนสับแล้วแม่สะดุดไปเองครับแม่
โอ้โหดูสับตัวเองเริ่มจะงงเหมือนกันครับนูรูนนี่สับไปสับมาเหยียบบอลเกือบล้ม โอ้โหเดี๋ยวไปดูจังหวะสับของนูรูนนะครับนี่ครับล็อกขวา ล็อกอีกหนึ่ง แล้วก็จะล็อกอีกหนึ่ง แล้วก็จะล็อกอีกหนึ่งเรียบร้อยครับเหยียบบอล
คูเอว่าปัดลูกนี้ทุบไว้ได้ครับแซมมวน
บังๆไว้ที่ตัวฟาวได้ได้ฟาวนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับเนี่ยลูกฟรีคิก ก็ปั่นมาเอาทิศทางก็ไม่เน้นความแรงครับ มันก็เลยพอที่จะพุ่งมาทันครับแซมเมล
จิตปัญญาจ่ายมาแล้วควบลูกนี้เพชรรัตน์ยังทันครับเพชรรัตน์ออกดึงเข้าขวาแล้วจ่ายต่อมาฟิลลสัน พลิกแล้วให้เพชรรัตน์ มองข้างในเปิดมาตรงกลางลูกนี้แล้วโหม่งณัฐภูมิโดนไม่ดีครับ วิจิตรชัยหยอดเข้ามาณัฐภูมิเอาบอลลงแล้วพลิกจ่ายต่อเกิร์ฤทธิ์แล้วสไลด์ลูกนี้เกือบจะเข้าดูตัวเองครับแม่ยังเคลียร์ออกข้างได้ก่อน
โอ้โหแล้วดูเหมือนจะไม่มีธงด้วยนะครับ
ดูครับจังหวะที่ณัฐภูมิหลุดมาไม่ล้ำหน้าครับแล้วเห็นเกิร์ฤทธิ์ให้มาไม่ล้ำเหมือนกันครับแม่แต่ว่ามันสั้นไปหน่อยครับ
ไม่แน่เหมือนกันครับเวลาเหลืออีกเยอะ สถานการณ์พลิกผันได้ตลอดเวลา โอ้โหลูกนี้มุดซ้ายมุดขวาไปจนได้ครับเอาโอ้โห นี่ ไปได้แล้วนี่แหมจะไปต่ออีกครับมุมไม่มีแล้วครับไดสเกะสกาอิ ที่หมดไปจังหวะสุดท้ายเลยออกไปเลยครับ นี่ครับดึงพลิ้วสาหลบไปสองแล้วด้วยครับ นี่ครับจะไปครับโอ้โห มาหมดแล้วครับถึงเส้นหลังแล้วตรงนี้
จ่ายมาติดตามซาลินดีดขึ้นมาก็ไม่ตรงยังอยู่ที่ออกกองมันมงชงกลับมานูรูเจอต่อยเข้าไปลูกนี้ต้องมาดูก่อนครับแล้วใบเหลืองไปเลยครับอันโตนิโอแบซูรา
ยังพยักหน้าได้อยู่นะครับ นี่ครับจังหวะคนนึงโมอ๋อแต่ก็เท้าไม่ได้โดนหน้านะครับโดนด้านข้างแต่ว่ามีมือนิดนึง พัสวีหรือเปล่า ยิง
พอสวีทยิงเซฟได้ครับแล้วซ้ำอีกทีสองศูนย์ครับเป็นอองกองมันครับทำประตูให้คาสตอมขึ้นนำสองศูนย์ครับ
แล้วไม่อยากจะบอกเลยครับว่าเป็นเวลาเดิมเลยนะครับ ลูกจริงลูกนี้ก็คือเน้นตรงกรอบ เล็งไปที่มุมครับ พุ่งปัดทุบออกมาแต่ว่าโอ้โหเปรียวซ้ำเร็วครับอองกองมัน เนี่ยหัวตูมเสยไปตะข่ายเข้าไปเลยครับ คือจังหวะแรกที่ยิงฟรีคิกเนี่ยเน้นยิงทางนะครับพัสวี
เพชรรัตน์ให้ อย่างแกมาได้เอาแล้วมีมือครับ จังหวะนอกเกมระหว่างฟิลสันกับธนวัฒน์ครับ
ไม่รู้จะหัวจะก้อยนี่ยังไงครับสกอร์ตามหลัง โอ้โห แล้วดูเหมือนไปแดงไดเรกเลยนะครับมันไม่ใช่ใบเหลืองแดงด้วยนะครับโดนแดงแต่ว่าเป็นแดงทั้งคู่นะครับ
โอ้ช็อกเหมือนกันครับมาเสด็จ
นี่แหมอ้าปากหวอทั้งคู่เลยนะครับทั้งเซอร์เด็ดทั้งโค้ชโย่ง
เลยนะโค้ชทั้งสองทีมช็อกนะครับ
อ๋อนี่ครับจังหวะนอกเกมมามีเหยียบเท้าเหยียบเท้ากันแต่ว่าทางฟิลสันนั้นก็ยั่วก็มีมือครับ ก็คือที่ที่ธนวัฒน์
เกิกฤทธิ์ วิจิตรชัยเปิดขึ้นหน้าแล้ว ณัฐวุฒิเอ้ยแล้วตวัดลูกนี้ฟารัสครับโอ้โหผู้สิน ให้เล่นต่อนะครับเข้ามาตรงกลางอันโตนิโออันโตนิโอกระชากแล้วมาถึงสุดเส้นเปิดเข้ากลางลูกนี้คาปิโซดาแม่ต้องแต่งตัวก่อนครับ คาปิโซดาปล่อยให้กับเกิร์ริสแล้วกลับมาคาปิโซดากดเลียดลูกนี้
ส่งประตูแรกให้มาก่อนเลยครับ
แล้วเพชรรัตน์ยิงมุมแคบครับโอ้โหลุยมาเองลูกนี้
นครศรี คือมันจริงแล้วมันไม่ค่อยตรงกรอบครับ โอกาสมีเรื่อยๆครับเกมนี้เนี่ยมีตลอดครับ
วันนี้ฟอร์มโดดเด่นมากๆเลยครับเพชรรัตน์โชติปาระ พามาเองเสียบอลไปครับดาชิเกะออกซ้ายมาที่เดียสเตฟานโน แล้วแซมมวนต้องวิ่งลงไปก่อนครับเดียสเตฟานโน กระชาก โยกเข่าขวาแล้วยิงลูกนี้ ยังคว้าไม่ได้ครับแซมมวน
เก็บบอลไว้ก่อนแล้วก็ จะได้ออกบอลเร็วนะครับ
ให้มาที่คาปิโซดาคาปิโซดากระชากถึงสุดเส้นแล้วเปิดเองลูกนี้มงลูกนี้ชนเสาโอ้โหลูกโมงของฟาดัดครับ
หรือผู้ผู้ตัดสินครับแล้วก็เป่าทันทีครับ
จบเกมการแข่งขันนะครับเป็น คัสตอมยูไนเต็ดครับที่เปิดบ้านเอาชนะนครศรียูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ผมวิศรุตมีบำรุงพร้อมด้วยคุณวันก้าขวัญแก้วและทีมงานถ่ายทอดสดต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ